วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
พูดออกมาว่ามึงอ่ะ มันเน่าแค่ไหน ข้างในหัวใจของมึง พูดออกมาว่ามึงอ่ะ มันปลอมเปลือก พูดออกมา เฮ้ย มึงเป็นบ้าอะไรของมึงเนี่ยฮะ
อีโบมาด่ากู
ด่าเลยวะ
เดี๋ยวลอยโบเขาไม่ได้ด่าอะไรเธอเลยนะโบเขาอิมพอไว้ช่วยเธอด้วยซ้ำไปเธอนั่นแหละไม่ยอมพูดบทของตัวเองอะ
อีโบ มึงไม่ต้องมาอ้าง improvise มึงด่ากูมึงก็บอกเขาไปว่ามึงด่ากู
ลอยผมนั่งฟังอยู่ คุณโบเขาไม่ได้พูดอะไรที่เป็นการด่าคุณเลยสักคำนะครับ
ไม่จริง
กูทนไม่ไหวแล้วนะฮะ มึงกลับไปรักษาอาการฮิสทีเรียของมึงเลยไป
คือแผนของพวกมึงใช่ไหม พวกมึงต้องการจะเขี่ยกูออกจากโปรเจกต์นี้ หมอ ก็เอาด้วยกับพวกมันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
กูไม่ไปไหนทั้งนั้น กูเป็นนางเอกของเรื่อง กูแบกละครเรื่องนี้ไว้คนเดียว พวกมึงไม่มีสิทธิ์มาไล่กู
เหรอ มึงเป็นนางเอกของเรื่องเหรอฮะ มึงแบกละครเรื่องนี้ไปคนเดียวเหรอฮะ Wake up girl ฮะ กูจะบอกอะไรให้มึงรู้ไว้นะ ที่พี่ตู่กับพี่แจ็คเขามึงมาเล่นเนี่ย ไม่ใช่เพราะมึงเล่นดี ไม่ใช่เพราะฝีมือมึงดี
ไม่จริง ที่มันเอากูมาเล่นเพราะว่ากูเก่ง และกูก็มีความสามารถ ไม่เหมือนมึงที่ใช้เงินซื้อทุกอย่าง ในตัวมึงมีอะไรจริงบ้าง อีโบ แม้แต่เพศมึงมันยังไม่จริงเลย
แล้วตัวมึงล่ะมีอะไรจริงบ้างฮะ ความสวยของมึงงั้นเหรอฮะมึงจะบอกว่าความสวยของมึงจริงงั้นเหรอกูจะบอกอะไรให้นะ ที่ผู้ชายเขามาชอบมึงเยอะชอบมึงหลายๆคนเนี่ยไม่ใช่เพราะมึงสวย แต่มันเพราะมึง ง่าย
โอ้ใจเย็น
เพราะมึงมันง่ายกูละแปลกใจจริงๆว่าคุณหมอคนเนี้ยผัวมึงเนี่ย เขาทนอยู่กับผู้หญิงอย่างนี้มาได้ยังไงตั้งนาน หรือมึงจะบอกว่ามึงมีดีที่ความฉลาด แค่ไปชุบตัวที่ลอนดอนมาปีเดียว มึงก็เชื่อเหรอว่ามึงเก่งฮะ
มึงก็แค่อิจฉากูอีตุ๊ด มึงอยากมีเหมือนกูแต่มึงไม่มีไง
เอามึงมาสิ
โบ
มาสิ
โบไม่เอา
มาสิมึงมา
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้พอได้แล้วหยุดเดี๋ยวนี้หยุด
โบ ใจเย็น
เธอใจไม่ตรงกับปากรักเธอแล้วคงลำบากเพราะฉัน
ถ้าชอบดูซีรีส์เรื่องนี้ดูออนไลน์ได้ที่แอป oneD หรือ www.oned.net
แอปเดียวที่รวมละครซีรีส์วาไรตี้จากช่องวัน 31 และ GMM25 และผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMMTV หรือ Change
ดูฟรีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
กดตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้